เรื่องที่มีคุณป้าคนหนึ่งเนี่ยเขาแปะประกาศขายปั๊มน้ำมันโดยบอกว่าเนี่ยเนื่องจากว่าไปต่อไม่ไหวแล้วลูกค้ามาเติมน้ำมันก็เซ็นเซ็นแล้วก็ไม่จ่ายเซ็นแล้วก็ไม่จ่ายมีค่าน้ำมันที่ลูกหนี้ติดค้างอยู่ประมาณสามล้านกว่าบาทเนี่ยนะคะก็เลยทำเป็นจำเป็นจะต้องปิดกิจการแล้วโดนโกงน้ำมันไปกราบลูกค้านำเงินมาใช้หนี้ด้วย นะคะปั๊มนี้คือปั๊มสุรเชษฐ์รุ่งเรืองปิโตรเลียมอยู่ที่ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะคะนักข่าวคุณเบนพรชัยลงพื้นที่ไปเลยไปเจอกับคุณป้าสิริการรักวิธรรมหรือว่าป้าทุมนะคะอายุหกสิบเจ็ดปีป้าก็บอกลูกหนี้มีหกคนรวมๆกันที่เขาติดหนี้ป้าเนี่ยก็สามปีนะบางคนก็หนีหายไปแล้วไม่เห็นหน้าแล้วอีกสามคนเนี่ยเห็นอยู่ยังเห็นหน้าค่าตากันอยู่แต่เขาก็ไม่จ่ายอยากจะให้เจ้าของรถบรรทุกเอาเงินมาผ่อนจ่ายค่าน้ำมันป้าบ้างปั๊มกำลังแย่ไม่มีเงินไปซื้อน้ำมันมาขายแล้วนะคะส่วนลูกหนี้ที่ยังเห็นหน้ากันอยู่สามคนนี้เดี๋ยวหลังจากนี้จะฟ้องร้องให้หมดป้ายังบอกด้วยว่าตอนนี้ประกาศขายที่ดินแล้วนะคะหากใครสนใจปั๊มป้าก็ขายเหมือนกัน ฟังเสียงเจ้าของปั๊มก่อนนะคะ
ป้าก็ไม่เคยไปด่าว่าอะไรเขาเสียหายเลยนะ ไปหาลูกเนี่ยเหมือนจะไปกราบเอาตีนเขานั่น ขอร้องเขาน่ะ มันใช่ไหมล่ะบอก ไปพูดดีเขาเออมีอะไรก็แบ่งให้ป้ามึงเถอะน้ำมันเนี่ยป้าก็ไม่ได้ขอเขามา พูดสารพัดเลยนะ เขาเหมือนว่ามึงมาได้มึงมาไป เนี่ยยิ่งตานงเนี่ยไปกับลูกชายป้าลูกชายป้าไม่ลงรถนะโกรธมาก
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปหาลูกหนี้ป้าด้วยนะคะ ลูกหนี้ของป้าหนึ่งในนั้นชื่อนายอนงอายุสี่สิบแปดปีก็อยู่ใกล้ๆปั๊มเนี่ยค่ะ ลักษณะก็คือเขามีรถพ่วงสิบแปดล้อจอดอยู่ตรงห้องแถวที่เป็นที่พักของเขานะคะเขาอยู่กับลูกเมียแล้วก็ได้ถามถามเพื่อนเพื่อนข้างห้องเพื่อนข้างห้องก็บอกว่าโหอ๋อเขาก็เป็นคนขับรถเหมือนเหมือนกันนี่แหละอนงเนี่ยใช้รถตัวเองมาวิ่งเติมน้ำมันก็ใช้เซ็นไว้ก่อนยิ่งก่อนหน้านี้ช่วงโควิดเนี่ยถูกหักหลังเรื่องงานอนงก็มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองมาตลอดมองหน้าก็รู้แล้วว่าเขาเครียดเขาไม่มีความสุขหรอก ฟังเสียงเพื่อนของอนงหนึ่งในลูกหนี้ของป้าทุมหน่อยนะคะ
เขาก็เมื่อก่อนเขาขับอยู่ด้วยกันแล้วเขาก็มาออกรถตัวเอง
อืม
ออกรถตัวเองแล้วเขาก็โดนหักเหลี่ยมอะไรตอนแรกเขาไม่รู้ห้าคันนะ
อืมกำลังจะดีๆแล้ว
แต่ไม่รู้เขาโดน เออแต่ไม่รู้เขาโดนหักเหลี่ยมอะไรไม่รู้ ก็เราก็รู้จักกันมาเราก็มองออกกันแหละ
อืม
แล้วข่าวข่าวของเราเราก็ได้ยินมาเรื่อยๆ
อืม
อีกคนค่ะลูกหนี้ชื่อฝ้ายอายุยี่สิบเก้าปีนะคะ เช่าห้องของปทุมอยู่ก็ค้างค่าห้องแฟนของฝ้ายก็ค้างค่าน้ำมันปทุมรวมๆกันแล้วก็ประมาณสัก สามหมื่น บาทที่เป็นหนี้ปทุมนะคะตอนไปทวงถามก็บอกจะให้แต่ไม่เคยได้แต่ว่าปทุมบอกก็ยังเห็นไปเที่ยวไปกินดีอยู่ดีทำไมไม่ใช้เงินปทุมมาบ้างตอนที่เห็นนักข่าวเห็นว่าฝ้ายเนี่ยเดินหลบเข้าไปหลังบ้านเลยนะไปหลบอยู่ในห้องนอนพยายามเรียกอยู่เนี่ยเบนซ์ก็ไปเรียกอยู่หน้าบ้านก็ไม่ออกเลยให้หลานของปทุมเนี่ยเป็นคนช่วยคุยให้หน่อยเพราะว่าเห็นเขาก็คุ้นเคยกันอยู่นะคะปรากฏว่าก็ได้ข้อมูลมาว่าฝ้ายกับแฟนเนี่ยบอกว่าให้ปทุมไปทวงเงินกับแม่แทนก็แล้วกัน เออแต่ฝ้ายกับแฟนเป็นหนี้นะคะให้ไปทวงเงินกับแม่ทีมข่าว Workpoint เนี่ยพาปทุมไปที่โรงพักบ้านหมอนะก็ไปสอบถามขั้นตอนเรื่องการแจ้งความร้องทุกข์ว่าทำได้หรือไม่อย่างไรปรากฏว่าปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอบ้านหมอพลพันตำรวจโทสันติสุดมี ก็ประสานกับทางผู้กำกับสภ.บ้านหมอนะคะบอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะใช้พรบไกล่เกลี่ย เมื่อเข้าสู่ขั้นตอนเดี๋ยวตำรวจจะเรียกลูกหนี้ทั้งหมดมาไกล่เกลี่ยใครไม่มาก็ไปสู้ขั้นตอนการจัดหาทนายส่งฟ้องกันต่อไปเพราะฉะนั้นตอนนี้เริ่มต้นแล้วนะคะเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย
นี่นะครับ เอาคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าที่ขอนแก่นนะครับมีนะฮะผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยแต่งตัวดูดีดูภูมิฐานนะแล้วก็มาตีซีบอกว่าเนี่ย จำน้าได้ไหมน้าเป็นเพื่อน ของพ่อเธอไงเออเป็นเพื่อนพ่อเลยนะ
น้าเป็นเพื่อนของพ่อ
เจ้าของร้านก็งงๆนะครับสุดท้ายเนี่ยตีซีเสร็จปุ๊บหลอกขายเบียร์ฮะบอกว่าเนี่ยมันมีเบียร์ยี่ห้อดังเนี่ยราคาถูกเนี่ยสนใจไหมเเดี๋ยวจะเอาสินค้ามาให้เนี่ยแต่ว่าจ่ายเงินมาก่อน
อืม
ห้าหมื่น นะครับ โดยร้านเนี่ยหลงเชื่อนะคุณผู้ชมฮะ เหตุเกิดที่บริเวณริมถนนหลังศูนย์ราชการในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเป็นร้านขายปลีกและขายส่ง นายสมชายห่อไทยสงอายุหกสิบและนางสาวสุรีฉายห่อไทยสงอายุยี่สิบหกเป็นพ่อลูกนะฮะเป็นเจ้าของร้าน บอกว่าในวันเกิดเหตุได้มีชายคนหนึ่งอายุประมาณสักหกสิบแต่งกายดูดีดูภูมิฐานนะ ก็ได้เข้ามาถามหาพ่อของคุณสุรีฉายนะ บอกว่าเนี่ยสมชายอยู่ไหม <laughs> นี่รู้จักชื่อพ่อด้วยนะ ลักษณะเนี่ยพูดเหมือนสนิทสนมกับพ่อนะครับเธอก็บอกว่าเนี่ยอ๋อ เป็นเพื่อนพ่อใช่ไหมคุณคุณอาเป็นเพื่อนพ่อใช่ไหมก็บอกว่าเนี่ยเออพ่อเนี่ยอยู่ร้านซ่อมรถฝั่งตรงข้ามนะครับ จากนั้นเนี่ยชายคนดังกล่าวก็ทำทีเนี่ยเดินไปหาพ่อแล้วก็เดินกลับมาที่ร้านนะครับ
อืม
แล้วก็มาถามกับลูกสาวเจ้าของร้านบอกว่าเนี่ยสนใจไหมเนี่ยมีเบียร์จะขายเนี่ยราคาถูกลังละหกร้อยบาท แล้วก็มีประมาณแปดสิบลังนะฮะ
อืม
นี่ บอกว่าเนี่ยเป็นเบียร์ที่เจ้านายเนี่ยได้มาเป็นของขวัญปีใหม่เออกลัวว่าเนี่ยกินไม่หมดกินไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวมันหมดอายุซะก่อน เอามาขายให้ถูกๆเลยละกัน ทางคุณสุริฉายเนี่ยบอกว่าเนี่ยเออพอดีเบียร์ที่ร้านมันจะหมดพอดีนะประกอบกับเนี่ยราคามันก็ถูกกว่าท้องตลาดแล้วก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย เป็นเพื่อนพ่อนะครับนึกว่าเป็นเพื่อนพ่อเพราะว่าไปคุยกับพ่อแบบสนิทสนม
อืม
ก็เลยอาตกลงเนี่ยซื้อขายกันทั้งหมดแปดสิบลังเป็นเงินมูลค่าประมาณ ห้าหมื่น บาท โดยชายคนร้ายเนี่ยบอกว่าเนี่ยอ่ะงั้นเดี๋ยวหนูจ่ายมาเป็นเงินสดนะ แล้วเดี๋ยวจะไปเอาของให้ตอนนี้ของอยู่ที่ออฟฟิศนะครับ นี่นะฮะ ทีนี้อ่ะก็หลงเชื่อนะฮะก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปขนของสำนักงานอยู่ใกล้ๆกับศาลจังหวัดขอนแก่นเนี่ยห่างจากร้านไปประมาณสองกิโลเมตรเธอจึงให้แฟนเนี่ยขับขี่รถซาเล้งไปพร้อมกับชายคนดังกล่าว กระทั่งพอไปถึงบริเวณข้างศาลจังหวัดขอนแก่นผู้ชายคนดังกล่าวบอกกับแฟนของเธอบอกว่าเนี่ยจะต้องเอาเงิน ห้าหมื่น บาทเนี่ยไปให้เจ้านายเขาก่อนถึงจะเอาเบียร์ออกมาจากสำนักงานได้ ซึ่งแฟนหนุ่มเธอก็หลงเชื่อให้เงินไปเลยครับ ห้าหมื่น นะฮะ คนร้ายก็บอกว่าเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวรอตรงประตูทางออกเนี่ย หลังจากนั้นคนร้ายก็เดินเข้าไปทางประตูศาลแล้วก็ไม่ออกมาอีกเลยคุณผู้ชมไปพร้อมกับเงิน ห้าหมื่น แล้วฮะ ทีนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยมารู้ทีหลังเนี่ยโดนหลอกเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
เนี่ยเขามาเสนอขายเบียร์ให้ราคาหกร้อย เนี่ยหนูจะเอาไหมคือก็โอเคตกลง คือก็ตกลงจะซื้อขายกันแล้วอ่ะพี่ ไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะเขาก็บอกว่าแบบเดี๋ยวขอตังก่อนอะไรเงี้ยค่ะขอขอเงินไปก่อนนะเพราะว่าเขาจะเอาขึ้นไปให้เจ้านายเขา จะได้เอาของลงมาเลยอะไรเงี้ยทีนี้เออแฟนหนูก็ให้เขาไปพี่ไม่รู้ว่ายังไงคือให้เขาไปเลยพอให้เขาไปแล้วก็เลยรู้สึกแบบไม่ดี รู้สึกเอะใจแล้วใช่ แปดสิบ
คุณสุริฉายบอกว่าได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมาโพสต์เตือนภัยนะครับแล้วก็มีการตั้งรางวัลนำจับ ห้าพัน บาทสำหรับคนชี้เบาะแสนะครับหลังจากที่โพสต์เรื่องราวไปมีเพื่อนที่รู้จักกันทักมาหาบอกว่าเนี่ยเคยถูกผู้ชายคนนี้หลอกขายโทรทัศน์ในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแล้วก็ไม่ได้รับของ ต่อมาได้มีการตรวจสอบว่าชายคนดังกล่าวนี้ชื่อวัชรินทร์ทับรอดอายุ หกสิบ นะฮะเมื่อเอาชื่อนามสกุลไปค้นข้อมูล พบว่าได้ก่อเหตุลักษณะแบบเดียวกันนี้ในหลายพื้นที่มีผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อแล้วหลายรายแต่ยังไม่เคยถูกจับดำเนินคดีเลยนะครับก็เลยเอามาเตือนภัยนะครับอย่าหลงเชื่อนะฮะ
ค่ะ
มาตีมุกอ้างบอกเป็น
อืมเพื่อนพ่อ
เพื่อนพ่อ
อืม เพื่อนพ่อ
อืม
เพื่อนพ่อแล้วก็ทำทีไปคุยกับพ่อของผู้เสียหาย
ค่ะ
อืม
ให้ดูเห็นว่าเออเหมือนเป็นเพื่อนกัน
อืม
เออ